รัฐา คชาติกา เดเส ตุธัมมัง อนุกัม อิมังปะทัง
สิริสุภมัสดุพระพุทธศาสนยุการจำเดิมแต่ปรินิพพานแห่งพระองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น บัดนี้มาถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พระวัสสา ปัจจุบันสมัยมิถุนายนมาศ สุรทินที่สองอังคารวานพระพุทธศาสนยุการจำเดิมแต่ปรินิพพานแห่งพระองค์สมเด็จพระภควันนั้น มีนัยยะอันท่านพุทธศาสนิกชนทั้งหลายจักพึงกำหนดนับได้ด้วยประการฉนี้ อิโตปรังแต่นี้ไปในเบื้องหน้าขอเชิญชวนมวลหมู่พุทธบริษัททั้งหลาย พึงตั้งสมนาหารจิตสดับธรรมภาสิทดังที่อาตมาภาพ จะได้อัญเชิญมาชี้แจงแสดงตั้งแต่ต้นจนจบด้วยความเคารพเป็นอันดีจงทุกท่านทุกประการเทอญ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ อะจีรังวัตยังกายโยปัทวิงอธิเสสติ จุโทอเปตวิญญาโนนิรัตถังวะกาลิงคลัง อิมัสสะธัมมะปริยายัสสะอัตโถสาทายัสสมันเตหิ สักกัจจังธัมโมโส ทัพโพ ติอิติ ขอถวายความนอบน้อม แด่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาค ผู้เป็นพระบรมศาสดาของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ขอถวายความเคารพ พระเดชพระคุณ หลวงปู่พระครูวินัยปัญญาคุณ ประธานฝ่ายสงฆ์พร้อมด้วย พระเถรานุเถระคณะสงฆ์ทุกรูปด้วยความเคารพอย่างยิ่ง ขอความ เจริญในธรรมจงมีแก่ท่าน พุทธบริษัทผู้รับฟังทั้งหลาย ธรรมิกถา ณโอกาสบัดนี้ จะได้อัญเชิญซึ่งโอวาทานุสาสนี แห่งองค์สมเด็จพระชินสีห์สัมมาสัมพุทธเจ้า มาชี้แจงแสดงแก่ท่านพุทธบริษัททั้งหลาย ตามสมควรแก่เวลา ด้วยวันนี้เราท่านทั้งหลาย ได้มาพร้อมเพรียงกันณฌาปนสถานวัดป่าหนองหิน ก็เพื่อที่จะร่วมส่งสักการะศพ ของคุณพ่อสมพงษ์แววศรี ซึ่งได้จากพวกเราไป ในการนี้มีท่านเจ้าภาพ ซึ่งเป็นภรรยาคือคุณแม่พรทิพย์แววศรี ตลอดทั้ง ลูกหลานญาติมิตร โดยเฉพาะอย่างยิ่งในพระพุทธศาสนา และได้เจริญในสมณคุณมาโดยลำดับ นั่นก็คือท่านพระครูบดีกาวิวัฒน์ปัญญาพุทโธ เลขานุการเจ้าคณะอำเภอเจริญศิลป์ธรรมยุทธ์ ท่านมีฐานะเป็นบุตรชายของท่านผู้วายชน จึงรวบรวม สรรพกำลังทั้งหลาย ทั้งที่เป็นสายญาติ และผู้ที่มีความเคารพนับถือคุ้นเคย มาร่วมแสดงความอาลัย ในการจากไปของท่านผู้ที่วายชนไปแล้ว ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย ในชีวิตของ คนคนหนึ่งเกิดมาแล้วได้บำเพ็ญความดี และก็ความดีนั้นเป็นที่ประจักษ์ แก่สายตาของผู้ที่ได้พบเห็น เป็นเรื่องยาก แต่ว่าเมื่อ คนคนหนึ่งเกิดขึ้นมาในโลกนี้ ไม่ได้เกี่ยงว่าวัย ของตนเองนั้นจะอยู่ในวัยหนุ่มสาว จะอยู่ในวัยเด็ก จะอยู่ในวัยกลางคน หรือจะอยู่ในวัยชรา แต่คนคนนั้นก็สามารถที่จะบำรุงพระพุทธศาสนา และพยายามฝึกตนให้เป็นคนดีของสังคมได้ เช่นเช่นท่านผู้วายชนไปคือคุณพ่อสมพงษ์แววศรีนี้ ถ้าญาติโยมทั้งหลาย เป็นลูกศิษย์วัดป่าหนองหินบุรพาวันแห่งนี้แล้ว เราก็ต้องทราบดีว่า ท่านผู้วายชนนี้ท่าน เป็นศิษย์วัดแห่งนี้มานาน ตั้งแต่ สมัยเริ่มเริ่มในการสร้างวัด ตั้งแต่วัดบุรพาวันยังไม่ได้เป็นวัดป่าหนองหิน ตั้งแต่ศาลาเมนแห่งนี้เดิมที่สุดก็เป็นเชิงตะกอนเผาตรงนี้ ยังไม่มีศาลา ตรงที่นั่งเทศนี่แหละ ตั้งแต่วัดแห่งนี้ยังมีป่าไผ่หนามเต็มไปหมด ก็มีโยมกลุ่มหนึ่งที่ศรัทธาในพระกรรมฐาน โดยการนำของ โยมที่ถวายที่ดิน สร้างวัดป่า บุรพาวันขึ้นมา แล้วก็มีญาติโยมกลุ่มหนึ่งซึ่งคอย อุปถาก รับใช้ครูบาอาจารย์ ท่านผู้ที่ละสังขารไปท่านก็เป็นหนึ่งในนั้น ในสมัยนั้นมีความยากลำบาก ทุกอย่าง แต่พวกเราในฐานะที่เป็นลูกศิษย์ลูกหาของวัดเนี่ย ก็ได้ช่วยกันสร้าง อรรถประโยชน์ และพหุหิตประโยชน์ คือประโยชน์ที่เป็นส่วนตนและส่วนรวมให้วัดแห่งนี้เจริญรุ่งเรืองขึ้นมา ระยะหลังๆท่านไม่ค่อยสบาย หมอตรวจพบว่าเป็นไตวาย ก็จำเป็นที่จะต้องไปรับการรักษาฟอกไต อาทิตย์ละหนึ่งครั้ง พอนานเข้าไตเริ่มทำงานไม่ไหวก็เป็นอาทิตย์ละสองครั้ง พอหนักเข้า ก็เป็นอาทิตย์ละสามครั้ง ส่วนมากก็จะเดินทางไปที่อุดรธานี และไปคนเดียว โดยนั่งรถโดยสารประจำทางไป มีสภาพที่อิดโรยอย่างเห็นได้ชัด แต่ว่า ด้วยกำลังใจด้วย อานุภาพของบุญคือความดีที่ทำเนี่ย มันทำให้ท่านมีแรงที่จะสู้กับโรคภัยไข้เจ็บ ท่านอย่าลืมว่าผู้ป่วยที่เป็นโรคไต เมื่อฟอกไตมาแล้วก็เหมือนกับผักลวก คืออ่อนปวกเปียกไม่มีเรี่ยวแรง ต้องพักผ่อนเป็นเวลาวันถึงสองวันร่างกายถึงจะกลับมาเป็นปกติได้ และต้องระมัดระวังเรื่องของการอยู่การกิน อาหารใดที่เป็นเครื่องแสลงของโรค ต้องงดอย่างเด็ดขาด เพราะฉะนั้นความเข้มแข็งนี้แสดงให้เห็นว่า ท่านมีความ อดทนเด็ดเดี่ยว แม้ว่ารู้ ว่าตนเองจะไม่มีอายุยืนยาวไปข้างหน้าได้มากมายนัก แต่ก็ยังมีครอบครัวมีภรรยามีบุตรที่คอยให้กำลังใจ นักปราชญ์ท่านจึงสอน บุคคลที่ ท้อใจแล้วก็ คิดว่าตนเองจะต้องไม่มีวันประสบความสำเร็จ ให้ได้มีกำลังใจว่า แม้เหนื่อยสักเพียงไหนแต่หัวใจไม่เคยท้อ ถึงแพ้ยังไปต่อขอเพียงไปให้ถึงฝัน แม้ก้าวได้เพียงครึ่ง จักต้องถึงซึ่งสักวัน ไม่ทรุดหยุดกลางคันสู้ฝ่าฟันฝันเป็นจริง แม้ว่าวันนี้ท่านจะรักษาโรคของท่านไม่หาย แต่ท่านก็ได้แสดงธรรมก่อนอาตมาอีกว่า โลกนี้ เป็นสันนิวาสที่สัตว์โลกทั้งหลาย มาเกิด มาแก่ มาเจ็บ แล้วก็มาตาย ความตายจึงเป็นความสิ้นสุดของการเดินทางในธาตุทั้งสี่ คือดินน้ำไฟลม ธาตุทั้งสี่เนี่ย เป็นธาตุที่ประกอบขึ้นมาเป็นตัวตนคือเป็นมนุษย์และสัตว์ ท่านผู้รู้ท่านแยกไว้สองส่วน ก็คือธาตุของแข็ง ขออภัยธาตุที่เป็นธาตุหลัก และธาตุที่เป็นธาตุอาศัย ร่างกายเราเนี่ยมีธาตุหลักอยู่สองธาตุ ก็คือธาตุดินและธาตุน้ำ ส่วนธาตุอาศัยนั้นก็คือธาตุลมและธาตุไฟ ท่านทั้งหลายลองสังเกตเวลาที่เราพยาบาลผู้ป่วยจวนเจียนจะสิ้นลม สังเกตดู พ่อแม่พี่น้องลูกหลานพวกเราที่ป่วยแล้วก็ตายจากพวกเราไปเนี่ย เวลาที่เราไปเยี่ยมไข้ เราคลำดูกายของเขาเนี่ยจะรู้สึกว่า เท้าจะเริ่มเย็น บ้านเฮาเอิ้นว่าการ มือการไปตีนการไปการมาหอดใสแล้ว การมาหอดขา ลมหายใจก็เริ่มสั้นลงสั้นลงธาตุไฟก็เริ่มดับ พอลมหายใจสั้นเข้าสั้นเข้า ธาตุไฟก็ดับมาถึงสะเอวถึงท้อง ถ้าถึงหัวใจเมื่อไหร่ก็แสดงว่าธาตุลมหมดก็คือเสียชีวิตก็คือตายไป อันนี้ธาตุหลัก ยังอยู่ในโลกนี้ อย่างเช่นคุณพ่อผู้วายชนเนี่ยธาตุหลักของท่านก็ยังอยู่คือกายเนื้อ มีธาตุดินและก็ธาตุน้ำยังอยู่ ธาตุลมไปก่อนเพื่อน ธาตุไฟก็ไปกับธาตุลมนั่นแหละ ทีนี้พอเหลืออยู่ สองธาตุคือดินกับน้ำเนี่ย อีกไม่นานธาตุไฟซึ่งเราจะได้ มอบให้ท่านก็ต้องไปเผาคือไปทำลายธาตุดินและธาตุน้ำนั้น ให้กลายเป็นเถ้าธุลีไป คำว่าเถ้าธุลี ดินก็คือธรรมชาติ มาจากธรรมชาติ ที่เป็นเค้ามูลเดิมของการเกิดมาเป็นมนุษย์ พระพุทธเจ้าเนี่ย ทรงค้นหาสาเหตุของการที่จะไปหยุดวงจรของการเวียนเกิดเวียนตายอยู่ สี่อสงไขยแสนมหากัป วิจัยอยู่อย่างนั้น ได้คำตอบบ้างไม่ได้คำตอบบ้าง สมหวังบ้างล้มเหลวบ้าง แต่ก็ไม่ทรงละความเพียรที่จะ แสวงหา ทางพ้นทุกข์นั่นเอง จึงทรงมีพุทธอุทาน อย่างที่ได้น้อมนำมาเป็นหัวข้อแสดงธรรมะว่าอาจิรังวัตยังกายโยเป็นต้นนั้น แปลว่า กายนี้ไม่เที่ยงแท้แน่นอน ไม่นานก็จะนอนลงก็คือตายแล้วก็ทับถมบนแผ่นดินนี้ เมื่อลมหายใจนี้หมดสิ้นไปแล้วเนี่ย ก็ไม่ต่างอะไรกับท่อนฟืน หรือขอนไม้ซึ่ง ทิ้งอยู่ตามราวป่า ขอนไม้ซึ่งมันตายแล้วเนี่ย ถึงปลวกจะกัดแทะ มอดจะกัดกิน ขอนไม้นั้นก็ไม่ได้แสดงอาการหวาดหวั่นไหวยังคงทื่อแข็งอยู่อย่างนั้น หรือแม้ว่าจะโดนน้ำท่วม ก็ไม่มีการดิ้นทุรนทุราย หรือแม้กระทั่งโดนไฟไหม้ ขอนไม้นั้นก็ยอมให้ไฟนั้นไหม้ไป จนหมด อุปมาเหมือนกับคนที่ขาดซึ่งลมหายใจไปแล้ว แม้ว่าตอนนี้เราจะไปพูดอะไรก็ไม่รับฟังเสียแล้ว ถึงจะเอาไฟจุดเผาให้มอดไหม้เป็นธุลีไป ก็ไม่สามารถที่จะมาต่อกรกับพวกเราได้อีกต่อไปแล้ว นั่นคือจุดสุดท้ายของชีวิตคน คราวนี้ชีวิตคน หรือชีวิตสัตว์ทั้งหลายที่ว่ามาเนี้ย ในช่วงที่ยังมีชีวิตอยู่ จะมีพลังงานสองอย่างซึ่งเป็นเครื่องหล่อเลี้ยง ชีวิต ให้ก้าวเดินไปได้ นั่นคือพลังงานฝ่ายดีและพลังงานฝ่ายไม่ดี พลังงานฝ่ายไม่ดีทางศัพท์ของพระท่านเรียกว่าบาป พลังงานฝ่ายดีท่านเรียกว่าบุญ สองอย่างนี้เป็นพลังงานที่จะประคับประคองชีวิตให้ก้าวเดินต่อไปได้ ท่านผู้ที่ตายไปแล้วเนี่ยคือคุณพ่อป๊อกเนี่ย เข้าวัดรับใช้หลวงพ่อมาตั้งแต่ วัยหนุ่ม กับน้องชายท่านอีกคนหนึ่ง ดึกๆหลวงพ่อบอกให้โทรเรียก โทรเอิ้นบอกป๊อกให้พ่อแน่ <laughs> คำพูดหลวงพ่อน้อย โยมว่ากี่ทุ่ม ตีหนึ่ง ยาสูบเบิดแล้ว ซื้อยาสูบมาให้ <laughs> ตีหนึ่งโยมสมพงษ์เนี่ยก็ต้องลุกจาก ที่นอน ไปซื้อบุหรี่มาให้หลวงพ่อ อาจจะเป็นบททดสอบลูกศิษย์อย่างไรก็ไม่ทราบ ซึ่งในอำเภอบ้านดุงเนี่ยสมัยก่อนเมื่อเกือบสามสิบปีที่แล้ว ร้านค้ามีร้านเดียวที่เปิดตลอดรุ่งนั่นคือร้านยงสิริ ทุกวันนี้ยังอยู่หรือไม่ก็ไม่ทราบ มีร้านเดียว โยมสมพงษ์ก็ต้อง อดตาหลับขับตานอนไปซื้อมาถวายหลวงพ่อ หรือแม้กระทั่งเวลามีกิจ นิมนต์เร่งด่วนจำเป็น จะอยู่ที่ไหนก็ตามขับรถอยู่ก็ตาม ถ้าหลวงพ่อโทรไปต้องมา ขับรถให้หลวงพ่อพาไปงาน ถามว่าถ้าคนคนนี้ไม่มีศรัทธาในพระเถระหรือในพระพุทธศาสนาในครูบาอาจารย์ จะสามารถทำได้อย่างนี้ไหม ตอบคือทำไม่ได้ บุญกุศลส่วนนี้ จึงทำให้ท่านเวลาที่จะละสังขารคือตาย ไม่ต้องทรมาน ตีสาม ปลุกบอกภรรยา <coughs> ให้ตื่นนึ่งข้าวมาวัด แล้วก็บอกภรรยาอีกว่า ฮอดตีห้าปลุกข่อยในเด้อ พอสักครู่หนึ่งภรรยาไปปลุกปรากฏว่าท่านสิ้นลมหายใจไปแล้ว โดยที่ไม่ได้แสดงอาการทุรนทุรายแต่อย่างใด คือไปอย่างสงบเพราะไตมันหยุดทำงานทำให้ภาวะในร่างกายล้มเหลว คนที่มีการตายลักษณะนี้เขาเรียกว่าคนบุญ ซึ่งแตกต่างไปจากคนธรรมดาสามัญทั่วไป เราเคยไปเยี่ยมผู้ป่วยก็มาก ยกตัวอย่างเช่นโรคมะเร็งบางท่าน ทรมาน แต่บางท่านเหมือนกับคนเหนื่อยหมดแรงไปเฉยๆนี่มันต่างกัน ในสมัยอาตมา ไปเยี่ยมหลวงปู่ทูลขิตปปัญโยวัดป่าบ้านค้อท่านเป็นมะเร็งไขกระดูก มะเร็งไขกระดูกหมอบอกว่าทรมานที่สุดกว่ามะเร็งทั้งปวง หลวงพ่อทูลอยู่ในขั้นสุดท้าย การแสดงการเจ็บป่วยของท่าน ถ้าโรคมะเร็งกำเริบท่านก็จะเอาคิ้วเนี่ยขมวดเข้าหากันทำเท่านี้แหละ โยมดูหน้าอาตมาเนี่ยทำเท่านี้ นี่คือปวดที่สุดในโลก ประมาณสองนาทีท่านก็ลืมตาขึ้นมาแล้วท่านก็ พระอุปถากก็กราบเรียนถามว่าขอโอกาสหลวงปู่ โรคกำเริบหรือครับท่านก็พยักหน้า เท่านี้เองนะท่านทั้งหลาย ไม่ได้แสดงอาการกิริยาที่เหมือนโลกทั่วไปทำกันไม่ต้องมัดมือมัดเท้า ไม่ต้องใช้มอร์ฟีน เพราะอะไร เพราะการฝึกจิตใจมาดีแล้ว ย่อมนำความสุขมาให้ทั้งโลกนี้และโลกหน้า ท่านทั้งหลายเป็นลูกศิษย์วัดโดยส่วนมาก คงจะเข้าใจคุณธรรมข้อนี้ดีว่า เวลาที่ครูบาอาจารย์ท่าน จะละธาตุละขันธ์ องค์ใดที่ฝึกมาดีแล้วท่านจะ ไม่แสดงอาการ หวาดหวั่นพรั่นกลัวต่อมรณภัย อย่างเช่นท่านผู้ที่ตายไปนี่ก็เหมือนกัน พอฟอกไตมาโอ้ บ่คือดอกมาหาตายแท้เพิ่นว่ายังเพิ่นเมื่อยอะนะ บัดกินข้าวมีกำลังแล้วคือบ่ตายดอกบัดนี้ผม <laughs> เป็นอย่างนั้นแต่กำลังใจเนี่ยเต็มเปี่ยม ด้วยศีลด้วยธรรม ศีลธรรมจึงมีความจำเป็นที่จะช่วยพัฒนาชีวิตของมนุษย์ได้ คนที่เข้าวัด กับคนที่ไม่เข้าวัดมีความคิดความเห็นต่างกัน คนที่รับใช้ครูบาอาจารย์ กับคนที่ไม่ได้รับใช้ครูบาอาจารย์ เวลาเกิดเหตุการณ์ขึ้นกับพระสงฆ์จะมีแนวคิดและข้อพิจารณาแตกต่างกัน คนที่รับใช้พระสงฆ์สามเณรจะรู้จักว่าวิถีชีวิตของพระสงฆ์สามเณรนอกจากในตัวหนังสือว่าอย่างไร เมื่อมีเหตุการณ์ใดเกิดขึ้นคนเหล่านี้จะเข้าใจอย่างดีว่าอ๋อ อย่างนี้ ถ้าคนที่ไม่เคยปฏิบัติมาวัดขัดเกลาจิตใจแล้วก็จะมีความเห็นแตกต่างออกไปจากนี้ อันนี้ชี้ให้เห็นว่าการฝึกฝนอบรมตนในหลักการของพระพุทธศาสนานั้น มีความจำเป็น และเป็นทรัพย์ภายในคืออริยทรัพย์ ติดตามตัวเราไปถ้าตราบใดที่เรายังเวียนเกิดเวียนตาย โยมไม่ต้องห่วงหรอก เราได้เกิดอีกแน่นอนถ้าเราเมื่อไหร่ที่เรายังไม่ไปถึงพระนิพพานได้เกิดอีกแน่ๆแต่ว่ามันเกิดต่างกันนะสิ เกิดนะเกิดทุกคนนะแต่มันเกิดต่างกัน บางคนนะเกิดเป็นทุพพลภาพพิกลพิการบ้าใบ้เสียจริต บางคนเกิดมาในครอบครัวตระกูลสูงบางคนเกิดมาเป็นเจ้าฟ้ามหากษัตริย์ บางคนเกิดมาเป็นคน ที่สังคมทั้งหลายให้การยอมรับนี่กรรมมันจำแนกสัตว์โลกให้ต่างกันเพราะสิ่งที่ทำไว้แต่ในวันนี้แหละ เพราะฉะนั้นท่านผู้ที่จากพวกเราไป ในวัยหกสิบปีปลายๆเนี่ย บางคนบอกว่า อายุท่านยังไม่มากก็จากไปซะแล้วหารู้ไม่ว่า คนมนุษย์สัตว์ทั้งหลาย ที่มีกายเนื้อนี้ เกิดขึ้นมาแล้วโดนความตายครอบงำเป็นเจ้านายตายตั้งแต่เกิด แต่มันตายต่างกัน ตายตั้งแต่เกิดยังไง พอออกมาปุ๊บ เดือนสองเดือนสามเดือนสี่เดือนห้าเดือนหกเดือนเริ่มน่ารักคำว่าน่ารักน่าชังที่พวกเราเรียกลูกเรียกหลานนั้นน่ะ ศัพท์พระพุทธศาสนาท่านเรียกว่าชราหรือคำว่าแก่ ผมของพวกเราแต่ก่อนมันสีขาวที่ไหนแล้ว มันก็สีดำแต่ผมเรามันตายทีเนี้ยตายจากสีดำกลายเป็นสีขาว เขาเรียกว่าการตายอย่างนี้เรียกว่า ขณิกะมรณะ คือตายไปทีละน้อยทีละน้อยทีละน้อย ตายอย่างที่สองตายอย่างไร สามัญญมรณะตายอย่างนี้แหละเนี่ย ตายอย่างที่เราเห็นอยู่ศพนอนอยู่บนเชิงตะกอนหมายความว่าตายคือธาตุทั้งสี่ ไม่ได้อยู่ด้วยกันเสียแล้ว สิ้นลมหายใจธาตุไฟก็ออกเหลือแต่ธาตุน้ำกับธาตุดิน อันนี้ตายธรรมดาสามัญตายประการที่สามตายแบบไม่ต้องกลับมาตายอีกเป็นการตายที่นักปราชญ์ทั้งหลายท่านสรรเสริญว่าเป็นการตายที่ประเสริฐ คือสมุจเฉทมรณะ ตายแบบประหัตประหารคนก็ตายกิเลสก็ตาย เชื้อที่จะไปเกิดก็ตาย อุปมาเหมือนข้าวตอกแตกที่เราหว่านตอนเราเดินเวียนประทักทักษิณาวัตรประทักษิณเมนเนี่ย เอาก็ไปอุตราวัตเมนนั่นแหละ ข้าวตอกแตกทำไมคนเขาหว่านเวลางานศพ ท่านทั้งหลายคงทราบ สมัยก่อนจริงๆจะหว่านสองประการคือหนึ่งเม็ดฝ้าย สองข้าวตอกแตก ไปถามคนแก่เขาก็บอกว่าว่านให้ไก่กิน เฮ็ดบุญให้ผู้ตายสุดท้าย <laughs> ที่จริงคนโบราณท่านสอนว่าข้าวตอกแตก เป็นข้าวที่นำมาคั่วให้สิ้นเชื้อ แม้จะหว่านเป็นคุถังเป็น กระบุงกระตา ข้าวตอกแตกนั้นก็ไม่สามารถที่จะเกิดขึ้นมาเป็นต้นข้าวอีกได้เลย เพราะได้ทำลายคือเผาเชื้อให้แตกสลายไปแล้ว เหมือนกับผู้ที่เกิดมาในโลกนี้เวียนเกิดเวียนตายเวียนเกิดเวียนตายเวียนเกิดเวียนตายเกิดเป็นแม่แล้วก็ไปเกิดเป็นลูกเกิดเป็นลูกแล้วก็ไปเกิดเป็นหลานเกิดเป็นหลานแล้วก็มาเกิดเป็นหมาฝรั่งให้หลานมันอุ้มอีก เอาไปเอามามันเบื่อในการเกิดเพราะมันเข็ดหลาบ บุคคลนั้นก็แสวงหาทางพ้นทุกข์จากที่เกิดบ่อยๆตายบ่อยๆก็กลายเป็นว่าทำบุญทุกวันเจริญสติปัญญาทุกวันเกิดน้อยลงตายน้อยลงตายน้อยลงเกิดน้อยลงเอาไปเอามาก็เลยไม่เกิดก็คือดับเชื้อเกิดเหมือนข้าวตอกแฝกเปรียบเสมือนพระอริยเจ้าคือพระอรหันต์ ซึ่งหมดไปแล้วเชื้อเกิด อันนี้ข้าวตอกแฝก หว่านอันที่สองคือหว่านเมล็ดฝ้าย เมล็ดฝ้ายพอหว่านไป ความหมายจริงๆก็คือว่าให้เปรียบเทียบสองอย่างระหว่างการเกิดใหม่และการไม่เกิด เมล็ดฝ้ายเนี่ยพอหว่านไปมันก็อยู่อย่างนั้นแหละ พอเดือนเดือนห้าเดือนหกฝนตกมาเม็ดฝ้ายนั้นก็แตกเม็ดออกมาเกิดขึ้นมาเป็นต้นฝ้ายอีก ท่านโบราณจึงให้เปรียบเทียบว่าระหว่างข้าวตอกแฝกกับเม็ดฝ้ายที่หว่านเวลาเราแห่ศพเนี่ย เป็นคติธรรมสอนว่าให้คิดว่าระหว่างการไม่กลับมาเกิดอีก กับการเวียนเกิดเวียนตายมาทนทุกข์ทรมานซ้ำๆซากๆนี้ อันไหนมันจะดีกว่ากัน ท่านทั้งหลายผู้มีสติมีปัญญาก็พึงตรองหาเหตุและผลตามทัศนะคำสอนของพระพุทธศาสนานี้ เราก็จะได้มีความทุกข์ น้อยลงไปมีความผิดหวังน้อยลงไป จากที่เราจะเกิดอีกหมื่นชาติแสนชาติก็กลายเป็นว่ามาเกิดเพียงเจ็ดชาติ มาเกิดเพียงสามชาติมาเกิดเพียงชาติเดียว หรือ ไม่ได้มาเกิดเลย เพราะสถิงอันเราท่านทั้งหลายได้สั่งสมมาด้วยประการฉนี้ เพราะฉะนั้นในวันนี้ท่านทั้งหลาย ได้มาแสดงความสลดอาลัยก็ดี ได้มาแสดงความเคารพรักความสักการะ และความระลึกถึง ในบุญคุณของท่านผู้ที่เรียกว่าเป็นผู้มีอัธยาศัยดีที่สุดท่านหนึ่ง ทั้งต่อพระเจ้าพระสงฆ์และฆราวาสญาติโยมทุกระดับชั้น ตั้งแต่ข้าราชการชั้นสูงจนถึงยาจกขอทานตามสี่แยกไฟแดง ท่านนี้ไม่มีรังเกียจ เจอใครยกมือไหว้พูดคุยจนเป็นที่เคารพนับถืออย่างที่เราทราบกันดีอยู่ ก็ขอให้บุญกุศลที่ได้จากการบำเพ็ญฌาปนกิจนี้ จงเป็นไปเพื่อสติปัญญาวาสนาบารมีให้ท่านทั้งหลาย ได้อยู่เย็นเป็นสุข และเมื่อเรามีบุญกุศลดังที่ได้พรรณนามานี้แล้ว ก็ขอให้แผ่อุทิศบุญกุศลไปให้ท่านผู้ที่ละสังขารจากโลกเราไปคือคุณพ่อสมพงษ์แววศรี หากว่าท่านตกทุกข์ขอให้พ้นไปจากทุกข์ หากว่ามีความสุขขอให้ท่านมีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป สมตามคติวิสัยในพระพุทธศาสนาจงทุกประการ รับประทานวิสัชนาพระธรรมเทศนาในอนิจจลักขณกถา เนื่องในการบำเพ็ญกุศลฌาปนกิจศพคุณพ่อสมพงษ์แววศรี ณเมรุวัดป่าหนองหิน อำเภอบ้านดุง จังหวัดอุดรธานี ก็พอสมสมัยได้เวลาธรรมิกถา เป็นอันสิ้นสุดสมมุติยุติลงคงไว้ด้วยเวลาเพียงเท่านี้ เทศนาวสาเน เอวังก็มีด้วยประการฉนี้
สาธุ